ช่วงศิษย์มีครู แล้ววันนี้ก็ถึงคิวของนายเปรมวรุศหนุ่มตีที่ดูไม่น่าจะมีวีรกรรมแสบสมัยเรียนเท่าไหร่ แต่จะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าต้องไปฟังกันค่ะ
อ่ะช่วงศิษย์มีครูวันนี้ครูก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะโทรมาใครจะเข้ามาใครอยู่ในสายคุยกับครูสิ
ฮัลโหลครับ
เอานายเปรม
ฮัลโหลครับ
เธอโทรผิดหรือเปล่านายเปรม
ไม่โทรผิดครับผมตั้งใจโทรมาหาครูเพ็ญศรีเลยครับเนี่ย
เธอเป็นหนึ่งในคนที่มีวีรกรรมด้วยเหรอฮะ
เฮ้ยอาจารย์ผมดื้อเงียบครับ
เอาเล่าไหนเล่าให้ครูฟังซิไหนเล่าครูฟังซิ
ขอย้อนไปตอนมต้นก่อนแล้วครับผมห้องผมเนี่ยจะมีไว้บอร์ดช่วงนั้นเด็กผู้ชายห้องผมเขาจะแบบต่อยไว้บอร์ดกัน
ทำเพื่อทำเพื่อ
ไม่เหมือนวัดพลังกันนะครับถ้าใครต่อยเข้าต่อยยุบก็เออเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
พอต่อยกันไปต่อยกันมา รูมันขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ผมก็คิดอะไรพี่เลนพี่เลนออกก็คือเอาเอาเบสของเพื่อนนะฮะ
อืม
เอามายัดใส่กระดานครับผม
ก็คือเอาไว้โอ้โห คงจะใหญ่มากเลยนะเนี่ยขนาดเบสตัวเท่าเบลเลอร์เลยเข้าไปได้อะ
ใหญ่ครับผมคือรูใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากฮะ
มันใหญ่ประมาณหัวครูนี่แหละถูกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอโฟกัสนะ ผมว่าใหญ่กว่านะ โอ้ยใหญ่กว่านะ
โอ้สงสารคนซ่อมเนาะ
ใช่อะสงสารจริง
เธอทำคนเดียวหรือเธอทำกับใครนายเฟรม
อุ้ย ทำหลายคนครับผมอาจจะเป็นแค่คนเริ่มไม่เฉยฮะ
อ๋อครูว่าเธออย่าใช้คำว่าคนเริ่มครูว่าคำว่าคนเริ่มเนี่ยมันเบาไปเธอคือหัวโจกใช่ไหม
คือตอนนั้นอ่ะห้องผมจะมีห้องแรกกับห้องสอง
ครับ
ผมเนี่ยจะอยู่ห้องสองแล้วผมจะเป็นหัวหน้าห้องสองเหมือนเป็นหัวโจกของผู้ชายพาไปแกล้งนู่นแกล้งนี่ครับผม
อ๋อ
มองย้อนกลับไปคือแบบไม่น่าทำเลย
ครูว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะยิ่งใหญ่แล้วเธอมีอีกไหม
มีอีกครับมีอีก
มีอีก
จริงๆเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเป็นแบบเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะเพราะว่าคือผมอะโดนโดนเรียกเข้าห้องของอ่าหัวหน้าโครงการนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเรียกผู้ปกครองมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบขอโทษเดี๋ยวไม่ทำอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมหมดแล้วล่ะเนาะมันครูว่ามัน
เอ้ยยังยังยังครับคุยสีเห็นหน้าตาแบ๊วๆอย่างนี้ครับวีรกรรมเยอะครับตอนเด็กจำได้เลยครับผมอยู่ห้องคอม
ยัง อืม
เรื่องนี้คือแกล้งคุณครูสอนคอมจนร้องไห้
แกล้งครูสอนคอมจนร้องไห้
ใช่ครับ
ไปทำยังไงครูร้องไห้อ่ะ
คือครูของผมเนี่ยเป็นต่างชาติครับผมเขาก็จะคุยภาษาอังกฤษตอนเด็กก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เพื่อนก็พูดไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจที่ครูเขาบอกว่าให้ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และรู้ว่าครูเขาใจดีด้วย
ครับ
ผมก็เลย เตะเก้าอี้คอมก่อนเลยครับตอนแรก
เตะเก้าอี้คอม
เขาเห็นผมเตะเก้าอี้เสร็จปุ๊บเขาก็ล็อก ล็อกจอผมเลย
อืม
ไม่ให้ผมใช้งานแล้วคราวนี้ <laughs> คุณครูเขาก็เดินออกไปเหมือนจะไปบอกครูอีกคนนึงผมก็ล็อกประตูห้องครับผมห้องคอม
ครับอืม
แล้วคราวนี้ก็สั่งแบบปิดปิดคอมที่เพื่อนทำงานอยู่คุณครูก็มาหน้าประตูมาเคาะห้องคือครูเขาเข้าไม่ได้ครับแล้วเขาก็ร้องไห้อยู่หน้าประตูครับผม
ครับ โอ้ยคุณครูเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ครูเป็นผู้ชายครับผม
การร้องไห้ของครูผู้ชายครูว่ามันคงจะหนักหน่วงพอสมควรในการแก้ปัญหาไม่ได้อ่ะถูกปะล่ะ
เขาน่าจะหนักเลยครับ เขาคุมคุมเด็กไม่ได้แล้วอะไรตอนนั้นผมก็ดื้อแบบดื้อมากด้วยใช่ครับผม
คุมเด็กไม่ได้ไง แล้วได้ขอโทษครูไหมลูก
ขอโทษนะขอโทษนะ
หมดหรือยัง
โอ้ยยังครับผมเหลือเหลืออีกเรื่องหนึ่งครับผม
นายเปรมเธอเยอะไปแล้วนะถ้าถึงขั้นทำให้ครูร้องไห้ในครูว่ามันหนักหน่วงแล้วนะ
จริงๆเรื่องนี้ก็หนักเหมือนกันนะเป็นการทำลายทรัพย์สิน ของโรงเรียนครับ
ของโรงเรียนเลยเหรอเรื่องนี้อยู่มไหนทำไมครูไม่
มอต้นเหมือนกันครับ มอต้นเหมือนกัน
ม ต้นเดียวเหรอ
ใช่ครับตอนนั้น
ครับ
ผมกับเพื่อนชอบเล่นกีฬามากก็เตะบอลเล่นบาสหนีเรียนไปเตะบอลบ่อยครับคุณครูใหญ่ที่เป็นหัวหน้าโครงการเขารู้เพราะว่าครูประจำวิชาเขามาบอกคุณครูเราก็เลยสั่ง เอากุญแจเนี่ยไปล็อกกรงสนามบาสกับสนามฟุตบอลครับผมไม่ให้เข้าครับผมให้เปิดให้เล่นเวลา
อ๋อเพราะพวกเธอไปเล่นไม่รู้จักเวลาเวลาเรียนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อืมมันสมควรแล้วนะครูฟังมามันก็สมควรแล้วแหละแล้วไงต่อ
ไม่ได้ละอยากเล่นอยากเล่นมากทำไมทำไมคุณครูทำแบบนี้อะไรเงี้ยแบบพักเที่ยงเงี้ยเขาก็ไม่เปิดให้เล่น
อืม
ผมกับเพื่อนก็เลยคิดหาวิธีก็คือ เอาก้อนหินนะฮะไปทุบ กรงเหล็ก
ทุบกรงเหล็ก
ผมก็เอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆเพื่อนเนี่ย ไปถลุงครับผม
มันก็เป็นรูเพื่อจะมุดเข้าไป
ถลุงจนแบบ พังพัง ใช่ครับผม
โอ้ แล้วใครจะมาซ่อมทีเนี้ยก็เป็นปัญหาของโรงเรียนอีกใช่ไหม
เอาจริงตอนตอนล่าสุดที่ผมอยู่เอ่อม หกนะยังอยู่โรงเรียนเดิมอ่ะผมกลับไปผมก็ยังเห็นเขาไม่ซ่อมครับผม
ที่ระลึกซะงั้น
ใช่ครับ
รู้สึกผิดไหมเนี่ย
ก็ถ้ามองกลับไปก็ รู้สึกผิดอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นแบบการทำลายข้าวของของโรงเรียนด้วยอะไรมันก็ไม่ดีครับผม
ใครเป็นคนทำแป้นบาสพัง
ผมเองครับ
แป๊บนึงนะแสดงว่าเธอไม่ใช่สามเรื่องนั่นแหละนายเปรม เธอกำลังเลยเถิดมาเรื่องที่สี่นะ
รวม รวมเป็นเรื่องเดียวกันได้ไหมครับ
โอ้
คุณครูเพชร
เล่าเรื่องแป้นบาสให้ครูฟังซิมันยังไงหึ
ก็คือเล่นบาสอยู่ดีๆไม่ชอบแบบเล่นทุกวันเล่นไปเล่นมารู้สึกว่า เบื่อ
อืม
เราก็คิดพิเรนเราก็แบบ เอาหินโยนขึ้นไปใส่แป้นบาสนะครับผม
อืม
โยนเล่นๆเลยให้มันแตกครับผม
โอ้ ครู ครูอยากถามเธอว่า เพื่อ เพื่อ
เพื่อเลยสะใจตอนนั้นสนุกเวลาเห็นไม้ร่วงลงมาสนุกครับผม
โอเคโอแสดงว่ามอต้นเธอไม่ธรรมดานะกับเพื่อนเธอ
ไม่ไม่ไม่ธรรมดาหมอต้นดื้อมาก
มีแรงบันดาลใจในการดื้อไหมครูถามจริง
เพื่อนด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าแบบตอนนั้นเพื่อนที่เรียนด้วยกันอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยดื้อเหมือนกันเลยมันเข้าขามันพากันแกล้งวันๆเลย
ชาวแก๊งเหรอ
วันๆก็พา เป็นชาวแก๊งครับผมใช่
เธออยู่ที่อุบลเธอพูดภาษาอีสานได้ด้วยเหรอ
พูดได้นิดหน่อยครับอาจจะเพี้ยนเพี้ยนคีย์บ้าง
เอางี้เอางี้กันครูจะให้เธอขอโทษโรงเรียนเธอที่อุบลในสิ่งที่เธอทำเป็นภาษาอีสาน สำเนียงไม่ได้หรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์เธอต้องโทรไปขอโทษเองที่โรงเรียน
ขอโทษเนี่ยนะขอโทษขอโทษขอโทษโอเค
<laughs>
ผมผมไล่วรรณยุกต์อยู่ครับ ขอโทษ ใช่ อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ตั้งสติขอขอขอ ขอโทษ
ขอขอโทษโอเคก็ถึงโรงเรียน เบญจมมหาราชจังหวัดอุบลนะครับผมที่ เอ่อตอนตอนเด็กที่เคยพังแป้นบาส แล้วก็สนามบอล แล้วก็ อีกยังเคยเฮ็ดคุณครูฮ้องไห้อีกครับผม และอีกสารพัดอย่างเลยก็อยากจะขอโทษคุณครูทั้งหลายที่เคยสอนอยู่โรงเรียนแห่งนี้แล้วก็ยังสอนอยู่นะครับที่ทำให้คุณครู คุณครูคุณครูคุณครูปวดหัว ไว้มีโอกาสผมสิกลับไปเอ่อขอขมาแล้วก็กลับไปเอ้ยต้องใช้คำว่าอะไร กลับไปขอโทษด้วยครับ
ได้ถูกต้องขอขอขมาขอโทษ
ครับผมเป็นการพูดอีสานภาษาอีสานที่เพี้ยนมาก
การขอโทษครั้งนี้ของเธอถือว่า
ไม่
ผ่านค่ะ
ใช่
อ่ะมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งในนามที่เธอเข้ามาคุยกับครูวันนี้ครูก็ไม่อยากให้เธอมาและสูญเปล่า
ครับ
ครูจะขอสอนคำภาษาอังกฤษกับเธอนะเผื่อเธอ โด่งดังแล้วเธอจะได้คิดถึงครูว่างั้นเถอะถ้าเกิดว่า hello เนี่ยมันง่ายไปใครก็พูดได้ อืมเมื่อกี้เธอขอโทษโรงเรียนเอาคำว่าขอโทษดีกว่า ในเธอลองพูดคำว่า sorry ครูฟังหน่อยสิ
Sorry
no no
แล้ว
ซอซอ ซอ
ซอ
ลี
ซอ
ลี sorry
Sorry
น่ารักมากใช่ใช่มันอาจจะขำลูกแรกๆมันอาจจะขำนะแต่ว่าถ้าพูดบ่อยๆอ่ะมันจะชินลิ้นเราอ่ะมันจะเป็นโดยปริยายลูก sorry
Sorry
เก่งมากถูกต้อง อ่ะเธอเธอมีคำแบบวัยรุ่นมาสอนครูไหม เอาคำที่แบบว่า ครูหน้าอย่างครูสามารถพูดได้อ่ะ
เอาเป็นคำคล้ายๆคำขอโทษในภาษาวัยรุ่นเหมือนกัน
ก็มันก็ไม่ใช่ขอโทษเหรอ
คุณครู จะทำให้คนฟังรู้สึกว่าอืม ชุ่มฉ่ำอะไร
อ๋อละ
เอาไหมฮะเอาไหมฮะ
คำขอโทษที่มากกว่าคำว่าขอโทษเอาเอามามาฟังสิ
ครูเป็นสีออกเสียงตามผมนะครับ
ครับผม
เกาขอโทษ
ก็คือคำว่าเขาขอโทษ
ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้าพูดธรรมดา
ไม่ได้วัยรุ่นเขาไม่พูดอย่างนี้คุณเป็นสี
คน อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเหรอเหรอหนึ่งสองสาม
เกาขอโทษ
ปากคือไม่หุบเลยถูกปะ
อยากเกงสั่นเลยแกสั่นเลย
เอาเอาเขาขอโทษ เขาขอโทษ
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 คุณ เออใช่ใช่ถูกต้องอย่างนี้แหละคุณ
เขาขอโทษ
สปอนเจอร์นี่ฮะ ตัวอย่ากดเขานะ
ตัวอย่าโกรธเขานะ
หน้าแบบงอแงแบบนี้ฮะ
อ้าวนี่คืองอแงยังครูงอแงยัง
ตัว เวลาคุณเป็นสีจะขอโทษใครถ้าอยากให้คนนั้นแบบหายหรือว่าแบบ อารมณ์ดีขึ้นคุณเป็นสีต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะ
เราควรทำกับใครได้บ้างหน้าแบบเนี้ย
คุณลองคุณเป็นสีลองไปทำกับเอ่อ
กับสามีครูเหรอ
ใคร เออผมว่าได้นะ
ได้ใช่ไหมไม่โดนถีบนะ
เขาอาจจะโกรธกว่าเดิม ไม่โดน
โอเค
คุณเป็นสีน่ารักอยู่แล้ว
ครับผม เออ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะนายเปรมครูอยากให้เธอฝากถึงน้องๆที่ตอนนี้กำลังเรียนออนไลน์อยู่รวมถึงฝากถึงผู้ปกครองน้องๆที่ต้องเป็นที่ต้องเรียนออนไลน์เป็นเพื่อนน้องๆหน่อยได้ไหม
ครับผม ครับ ครับผมก็ถึงน้องๆที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ก็อยากให้ทุกคนนะครับผม เขาเรียกว่าสู้ๆพี่เปรมก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับผมตั้งใจเรียนออนไลน์กันทุกคนด้วยนะ ขอบคุณพ่อแม่ที่แบบเป็นกำลังใจที่ดีให้น้องๆทุกคนนะครับผม สู้ๆครับพ่อแม่
นี่น่ารักมากเลยนายเปรมหวังว่าเธอกับครูอาจจะได้พบกันอีกเรื่อยๆนะ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากนะลูกนะแค่นี้นะครับ
ขอบคุณครับครูเป็นสีบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ